เนี่ยก็แจ้งได้เลยนะคะ เพราะว่าแม่ค้าคิวว่างนะคะคุณพี่ขา อยากดูไซส์ไหนส่งอะไรคุณพี่อยากดูแบบไหนก็เน้นแจ้งแม่ค้าได้เลยนะ เดี๋ยวแม่ค้าเนี่ยมีพระปรางประจำวันเกิดไหมคะวันอาทิตย์
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยค่ะคุณพี่ขาหน้าไลฟ์เนี่ยมีโดนัทใหญ่ๆไหมคะเป็นแหวนหรือว่าเป็นกำไลคะคุณพี่ขา
กำไลทรงโดนัทจะมี59นะคะคุณพี่ ถ้าเป็นทรงโดนัทจะมี59นะแต่ถ้าเกิดเป็นท้องปิงจะมีประมาณ66นะคะ คุณพี่นะคะสามารถสอบถามเพิ่มเติมในตะกร้า TikTok ได้เลยนะคะสำหรับคุณพี่ที่สนใจพระปางประจำวันเกิดนะคุณพี่นะ คุณพี่นะคะถ้าเกิดคุณพี่สนใจเป็นพระปางประจำวันเกิดนะคะคุณพี่สามารถกดเพิ่มเติมนะคะเข้ามาใน TikTok Shop ของแม่ค้าได้เลยเนาะเรานะคะมาพูดคุยกันเนาะโดนัทกลมๆใหญ่ๆสำหรับตั้งโชว์เหรอคะถ้าเกิดเป็นตั้งโชว์เนี่ย